สวัสดีทุกคน วันนี้เราอยู่บนยอดเขาจุงฟราว ยังไม่ถึงยอดจุงฟราวยอร์กนี้อยู่ที่ระดับ 2,320 เมตรจากระดับน้ำทะเล
แนะนำว่าถ้าหากเราจะขึ้นเที่ยวเขาจุงฟราวควรนอนที่อินเทอร์เคนสัก 2 คืน จากอินเทอร์เคนท่านสามารถเดินทางด้วยรถไฟหรือรถยนต์ก็ได้ มายังสถานีกระเช้าที่อยู่ที่สถานีกรุนกินเดวาว เราออกเดินทางจากอินเทอร์เคนตอน 8 โมงเช้า ใช้เวลาราว 40 นาทีเราก็มาถึงยังสถานีที่ชื่อว่ากรุนกินเดวาวซึ่งมีสถานีกระเช้าอยู่ด้วย ไม่ว่าท่านจะเลือกเดินทางแบบใดจะนั่งกระเช้าหรือว่าท่านจะนั่งรถไฟ เช็คราคาจากในเว็บไซต์ของจุงฟาวคือราคาเท่ากันทั้งหมด แต่การนั่งกระเช้านั้นประหยัดเวลากว่ามาก ท่านจะนั่งกระเช้าไปราวๆ 15 นาที แล้วก็ไปต่อรถไฟอีกประมาณ 20 นาทีก็จะถึงยังยอดจุงฟาว บางท่านที่เคยไปมาก็อาจจะสงสัยว่าเดี๋ยวนี้ขึ้นจุงฟราวมีกระเช้าแล้วเหรอ ใช่ก็มีกระเช้าแล้ว เป็นโครงการที่ชื่อว่า V Cable Way ก็คือกระเช้าเนี้ยชื่อว่า Eiger Express เปิดให้บริการในเดือนธันวาคมปี 2020 ที่ผ่านมา ระยะทางของกระเช้าจากสถานีด้านล่างขึ้นมาสถานีด้านบน ใช้ระยะทาง 6.5 กิโลเมตร ในสมัยก่อนท่านจะต้องนั่งรถไฟขึ้นมาอย่างเดียว ซึ่งกินเวลาเป็นชั่วโมง จากกระเช้าเราก็เปลี่ยนไปเป็นรถไฟ นั่งไปอีก 15 นาที แวะ 1 จอด พอมาถึงด้านบน เราจะพาไปเที่ยวจุดแรกที่ชื่อว่าสฟิงค์เป็นจุดชมกราเซีย หลังจากนั้นจะพาไปดูประวัติการสร้างทางรถไฟ แล้วก็แวะที่ถ้ำน้ำแข็ง จบด้วยถ่ายรูปกับธงสวิตที่ลานหิมะ สถานีรถไฟจอดอยู่ที่ระดับความสูง 3,454 เมตร จากระดับน้ำทะเลอยากให้ท่านเดินช้าๆ เพราะว่าหัวใจเต้นแรงแล้วก็เหนื่อยง่าย ตอนนี้เรามาที่จุดแรกชื่อว่าสฟิงค์เรากดลิฟต์ขึ้นมาชั้นบนสุด ออกมาด้านนอก อยู่ที่ระดับความสูง 3,571 เมตร จากระดับน้ำทะเล นี่คือกราเซียที่ใหญ่ที่สุดหรือว่าธารน้ำแข็งที่ใหญ่ที่สุดของสวิตเซอร์แลนด์ จุดถัดไปที่เราจะไปชมกันก็คือ Alpine Sensation Alpine Sensation เป็นแสงสีเสียงอยู่ในอุโมงค์ซึ่งเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับการก่อสร้างทางรถไฟขึ้นมาบนยุงฟราวยอร์ก ในถ้ำก็จะเล่าเรื่องราวความเป็นมาของการเริ่มต้นสร้างทางรถไฟโดยเริ่มต้นขึ้นในปี 1896 จริงๆ แล้วโครงการนี้เริ่มต้นในปี 1893 โดยผู้ริเริ่มก็คือนายกรูเยอร์เซลเลอร์ การก่อสร้างใช้เวลาทั้งสิ้น 16 ปีด้วยกัน โดยเสร็จสมบูรณ์ในปีคศ 1912 เริ่มต้นขุดจากสถานีไคเนอร์เชเดตแล้วก็ขึ้นมายังสถานีข้างบนสุดที่ชื่อว่ายุงฟราวยอร์ก และจุดสุดท้ายที่จะพาทุกท่านมาชม นั่นก็คือลานหิมะที่ใครๆมาก็จะต้องมาถ่ายรูปกับธงชาติสวิตที่นี่ จริงๆ แล้วเนี่ยเขามีเรื่องราวว่าทำไมต้องปักธงชาติสวิตไว้ที่นี่ เสาธงพร้อมธงชาติสวิตนี้ถูกชักขึ้นสู่ยอดเสาในปีคศ 1912 แล้วตั้งอยู่ที่นี่จนถึงปัจจุบัน
ถ้าใครจะมาถ่ายกระทงนี่นะต้องต่อคิวนะจ๊ะ ดูคิว ดูคิว ดูคิวซะก่อน
ตอนนี้เรามาในช่วงต้นเดือนธันวาคม อุณหภูมิภายนอกอยู่ที่-6 องศา แล้วก็ลมไม่แรงถือว่าดีมาก เพราะว่าปกติถ้าขึ้นมาบนนี้มีหิมะตกลมแรงเดินออกมาข้างนอกไม่ได้เลย แล้วที่สำคัญก็คือทางที่เราเดินขึ้นมามันลื่นมาก ชั้นที่เราอยู่ปัจจุบันคือชั้น 3 เดี๋ยวเราจะกดลิฟต์ลงไปด้านล่าง ก็คือชั้นที่เราจะต้องขึ้นรถไฟออก ชั้นที่มีห้องอาหาร แล้วก็มีร้านขาย souvenir มีตู้ไปรษณีย์ อันนี้อยู่ที่ชั้น 0 บนชั้นศูนย์ตรงนี้นอกจากจะเป็นทางออกไปยังสถานีรถไฟที่เราจะต้องนั่งลงไปเพื่อไปต่อกระเช้าแล้วก็ลงไปด้านล่าง ข้างบนเขาก็มีขาย souvenir ขายมีดพับสวิต ขายนาฬิกา รวมถึงมี coffee shop ด้วย เราก็สามารถที่จะสั่งเครื่องดื่มกาแฟร้อน หรือว่า ช็อกโกแลตร้อน หรือเราจะนำ cup noodle มาทานแล้วก็ไปซื้อน้ำร้อนกับเขาก็ได้ ที่นี่น้ำร้อนไม่ฟรี ราคาน้ำร้อนสำหรับเติม cup noodle อยู่ที่ 4 สวิสฟรังก์ถ้าสมมุติว่าตอนขาขึ้นเราขึ้นมาด้วยกระเช้า แล้วก็มาต่อรถไฟ ขากลับเราอยากเปลี่ยนบรรยากาศ โดยการที่นั่งรถไฟไปที่สถานีไคเนอร์เชเดตแล้วก็ต่อด้วยรถไฟไปที่สถานีเลาเทนบุนเนนหรือต่อด้วยรถไฟไปลงที่สถานีกรินเดวาลเทอร์มินอลก็แล้วแต่เราสะดวก แต่ไม่แน่ใจว่าถ้าสมมุติว่าเราจองมาแล้ว แล้วเราสามารถเปลี่ยนเส้นทางได้ไหม เพราะว่าโดยปกติเนี่ยมันจะต้องแจ้งตั้งแต่ตอนจอง ว่าเราจะขึ้นด้วยกระเช้าลงด้วยรถไฟหรือขึ้นด้วยรถไฟลงด้วยกระเช้าอะไรก็ตามแต่ นี่คือนายเกเยอร์เซลเลอร์ผู้ที่สร้างทางรถไฟขึ้นมาบนยอดเขายุงฟราว